โจทย์บางข้อที่หนูเจอตรงกับที่ออก ถ้าไม่ได้เรียนในคอร์สก็จะไม่รู้เลยอะค่ะ
ล่าสุดนี่ไปลงสอบวิทยาศาสตร์นานาชาติได้เหรียญมา แล้วเขาก็เลยภูมิใจในตัวเองว่าเขาก็ทำได้นะ
เมื่อลูกชอบ ลูกจะตั้งใจ
ถ้าไม่ได้ครูน้ำครูรักครูวันเนี่ยคิดว่าไม่น่ารอด ถ้าไม่ตัดสินใจลง final round เนี่ยรู้สึกผิดเลยอะ
เรียนอาร์คิวิทยาครับคอร์สของวอร์มอัพข้อสอบ
สาธิตมสวประสานมิตรเป็นคอร์ส warm up ทั้งคณิตแล้วก็ทั้งวิทย์ค่ะ ที่อยากไปก็ค่ะสาธิตปทุมวันสอบติดได้เรียบร้อยค่ะ
โรงเรียนนวมินทราชิโยธิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสอบติดคะแนนได้ลำดับดีเกินคาด
โรงเรียนเบญจมราชูทิศห้อง gifted คณิตศาสตร์ค่ะ เริ่มเป็นคอร์ส Warm Up วิทยาศาสตร์ แล้วก็ Speed Up คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ Sprint คณิตศาสตร์ค่ะ คอร์สอัปเกรดม.1 เทอม1และเทอม2
Facebook ค่ะ เราจะดูคลิปตัวอย่างว่าเด็กนั่งฟังแล้วเข้าใจได้ดีไหม น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เมื่อลูกชอบ ลูกจะตั้งใจ
พอเราเห็นตัวอย่างคลิปครูสอนคนนี้อธิบายได้เข้าใจ ค่อยๆอธิบาย ไม่ได้ speed จนเราฟังไม่ทัน
ก็ไปเจอของครูวันครูน้ำซึ่งเป็นคลิปฟรีนี่แหละ อันนี้สอนดีนะ เด็กก็จำได้อย่างยั่งยืนเป็นคลิปดีๆทั้งนั้นเลย คิดในใจว่าถ้าเราซื้อคอร์สมันต้องมีอะไรดีๆมากกว่านี้อีกก็เลยตัดสินใจซื้อให้น้องเข้ามาศึกษา แล้วก็พบว่ามันมีเทคนิคต่างๆอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะมาก
จากที่เราเรียน warm up มาจะมีเทคนิคหลายอย่างที่ครูให้จำที่จะใช้ในการสอบ เวลาน้องไปสอบเสร็จน้องก็จะกลับมาบอกว่าข้อสอบง่ายกว่าที่ได้เรียนอีก เขาก็จะทำได้เร็วขึ้น ผลสอบออกมาก็ดีขึ้น แล้วดูแลเขามั่นใจในการสอบมากขึ้น เขารู้สึกว่าสนุกขึ้น มีกำลังใจในการเรียนเยอะขึ้น
หนูเก่งคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์มากขึ้นเยอะเลยแล้วหนูถึงเชื่อในการเองได้
ถ้าเขาไม่รับผิดชอบเขาก็จะไม่ได้อะไรเขาเลยต้องแบบแบ่งเวลาให้ถูกตั้งใจไปเลยสัก3-4 ชั่วโมงเสร็จแล้วเขาก็พักแล้วเขาก็เล่นได้
โจทย์บางข้อที่หนูเจอในคอร์สตรงกับที่ออก ถ้าไม่ได้เรียนในคอร์สก็จะไม่รู้เลยอะค่ะ
การฝึกฝนมาก่อนก็จะได้เปรียบสามารถทำได้มากกว่าในเวลาที่จำกัดเลยทำให้คะแนนดีขึ้น
การเรียนก็ดีขึ้นนะคะ
การที่เรียนออนไลน์ save ทุกอย่างทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายสมาธิด้วยแล้วการที่เลือกครูดีๆตั้งแต่แรกตอนต้นเนี่ยแล้วพุ่งไปจนถึงสุดทางนะมันยอดเยี่ยมมากเลยค่ะถ้าไม่ได้ครูน้ำครูรักครูวันเนี่ยคิดว่าไม่น่ารอดโดยเฉพาะ final round ถ้าไม่ตัดสินใจลง final round เนี่ยรู้สึกผิดเลยอะ
อยากให้เขาเข้าใจในบทเรียนเพิ่มขึ้นเพื่อให้เขาสนุกแล้วก็ทำได้ดีขึ้นเฉยๆ ตอนนี้เขาก็ทำได้ดีขึ้น ล่าสุดนี่ไปลงสอบวิทยาศาสตร์นานาชาติได้เหรียญมา แล้วเขาก็เลยภูมิใจในตัวเองว่าเขาก็ทำได้นะ
ธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงคริสต์มาสแล้วโรงเรียนจะหยุดยาว จะมีเวลาประมาณ2อาทิตย์เรียนทุกวันทั้ง2วิชาจนเขาจบเล่มเมื่อไปสอบจริงเขาย้ายจากกระดาน2มาเป็นกระดาน1
ขอบคุณคุณน้ำควรที่สอนหนูเรื่องวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์มากๆค่ะ
ได้คอร์ส Final Round ที่มีภาษาอังกฤษด้วยก็ช่วยได้เยอะค่ะคะแนนออกมาแบบดีเลยอะค่ะมันเป็นเรื่องที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากเลยอะโรงเรียนต่อแน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณครูน้ำคุณครูวันที่หาเทคนิคต่างๆ สูตรวิธีการหาแนวข้อสอบมาให้ได้ฝึกฝนหนูเรียนกับคุณครูน้ำคุณวันตั้งแต่ป .5 จนตอนนี้สอบติดแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณน้ำครูวันมากที่ทำคลิปดีๆ ที่เลือกกันนะคะทุกคนเราอยู่ต่างจังหวัดการที่เราจะหาติวเตอร์ดีๆ เพื่อให้น้องได้มีโอกาสได้เรียนเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากคอร์สออนไลน์แบบนี้น้องก็มีโอกาสได้เรียนเหมือนกับคนอื่นเขาต้องขอบคุณคุณน้ำครูวัน
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together